การสรุปองค์ความรู้และประสบการณ์จากกิจกรรมการพัฒนาสมรรถนะครูอาชีวศึกษา จัดทำโดยสิบเอกเดชศรี พนมเขต ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ฝึกประสบการณ์อาชีพในสถานประกอบการ ณ บริษัท ดับเบิลยู พี อี วี จำกัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัท ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่สิบ ตำบลทาสบเสา อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน บริษัท รับซ่อมรถยนต์ไฟฟ้า ดัดแปลงรถยนต์ไฟฟ้า ซ่อมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ การฝึกประสบการณ์ก็ได้ฝึกในการซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมตัวถัง การซ่อมระบบควบคุม ซ่อมมอเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้า ซ่อมแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งการฝึกประสบการณ์ก็จะได้ลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับ กับรถที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน ระบบส่งกำลัง ระบบเครื่องล่าง รวมไปถึงการถอดประกอบ การซ่อมมอเตอร์ไฟฟ้าของตัวรถยนต์ไฟฟ้าเองนะครับผลผลิตที่ได้รับจากการฝึกประสบการณ์นะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ที่ซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นรถที่ลูกค้านำมาซ่อม และก็ส่งมอบให้ลูกค้า ซึ่งสถานประกอบการที่ไปฝึกก็จะแบ่งออกเป็นแผนกต่างๆดังนี้นะครับก็จะมีแผนกซ่อมบำรุงรถยนต์รถยนต์ไฟฟ้า ซ่อมรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เทคโนโลยีที่ใช้ในการปฏิบัติงานก็จะเกี่ยวข้องกับเครื่องมือวิเคราะห์ปัญหายานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับ องค์ความรู้ที่ได้นะครับ ก็ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโครงสร้างวัสดุที่ใช้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า และการซ่อมบำรุงการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับปัญหาและอุปสรรคก็ยังขาดการชำนาญในการใช้เครื่องมือ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ และก็เสริมให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็ขอขอบ ครับผม